สวัสดีครับ ผมสนครับ สาระสนเทรดนะครับ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่อง indicator ที่ชื่อ MACD นะครับ ก็เป็น indicator สำคัญตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้เริ่มต้นทำความรู้จักนะครับ ในการที่จะนำไปวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ไปไปทำความเข้าใจกันครับ
เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ Moving Average Convergence Divergence นั่นเองนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเป็น indicator ที่ใช้วัดโมเมนตัมและเทรนด์นะครับ โดยคำนวณมาจากเส้นค่าเฉลี่ยของราคานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนดังนี้นะครับ เส้นแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่า default จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเราเรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี line นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือจะเป็นเส้นสีส้มหรือสีแดงเนี่ยเราเรียกว่า signal line นะครับ อันนี้แล้วแต่ที่ตั้งค่าไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียกว่า histogram นะครับ เราก็จะเห็นเป็นแท่งแท่งแท่งเป็นแถบสีแบบนี้นะครับ เป็น histogram นะครับ ส่วนแรกก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี line คืออะไรนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี line ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยของราคานะครับ เป็นการตัดกันระหว่างเส้นยาวและเส้นสั้นนะครับ ค่า default ของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line เนี่ยจะเซตมาว่าเส้นสั้นคือ สิบสอง นะครับ เส้นยาวก็คือ ยี่สิบหก สมมติผมเปิดบน time frame day นะครับ ก็คือเส้นสั้นคือ สิบหก วัน เส้นยาวคือ ยี่สิบสอง วันนะครับ ให้เพื่อนๆนึกภาพตามแบบนี้นะครับ อย่างที่อธิบายไปนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเฉลี่ยในตัวมันเองซ่อนอยู่นะครับ มันก็คือเนี่ยการตั้งค่า default มาก็คือ สิบสอง ยี่สิบหก นะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย สิบสอง กับ ยี่สิบหก นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจว่า เอ็ม เอ ซี ดี line มันทำงานยังไงเนาะ ผมก็เลยเปิด สอง เส้นนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ทันทีเลยว่าเนี่ยครับ มันจะเป็นดังนี้เนาะ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี line เนี่ยประกอบไปด้วย สอง เส้นเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็คือหากเส้นน้อยวันคือ อี เอ็ม เอ สิบสอง เนี่ยตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก ลงนะครับ น้อยวันตัดมากวันเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นภาพเส้น เอ็ม เอ ซี ดี จะอยู่ต่ำศูนย์นะครับ ยิ่งห่างกันเท่าไหร่เห็นไหมครับ เลนส์ตรงเนี้ยห่างกันเท่าไหร่เนาะ เลนส์ของสองเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการที่ราคาวิ่งออกห่างจากเส้นศูนย์มากเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นภาพแบบนี้อ่าพอเข้ามาใกล้เสร็จปุ๊บ แบบนี้เห็นไหม มันก็จะกลับมาเข้าใกล้นะครับ แบบนี้ มันเข้าใกล้จนเส้น สิบสอง ตัด ยี่สิบหก ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแตะอย่างกรณีเนี้ยไปไปแตะเพื่อจะตัดแล้ว แต่ก็ยังย้อยกลับลงมาใหม่นะครับ แปลว่าตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงเลยนะครับ แปลว่ามันก็อยู่ตรงศูนย์ได้นิดนึงอาจจะปิมๆแล้วก็ตัดลงมานะครับ แบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเส้นน้อยวัน สิบสอง ตัด ยี่สิบหก ขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นภาพของการที่อยู่เหนือเส้นศูนย์นะครับ มันก็จะเกิดเป็นเทรนด์ ว่าโอเค เทรนด์ของราคาเนี่ยน้อยวันมันเป็นเทรนด์ของภาพขึ้นแล้วนะอ่ามันก็จะเป็นเทรนด์ของขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ และการลงทุนลักษณะแบบ trend following เนี่ยเราจะหาลักษณะของการที่ราคามีการเกิดการฟอร์มตัวของเทรนด์ ในช่วงต้นที่แข็งแรงนะครับ เราก็จะมองเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้แหละ สัก สิบสอง ตัด ยี่สิบหก นะครับ หรือ สิบ ตัด ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบกรณีอย่างเงี้ยอ่านะครับ ตัดเส้นเหนือศูนย์นะครับ ก็เป็นจังหวะของการที่บางคนอาจจะใช้เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อนะครับ ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับว่าพอเข้าซื้อตรงนี้เกิดเทรนด์นะครับ ค่อนข้างได้ผลเลยนะครับ ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะไป เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นเหนือศูนย์ตรงนี้เนาะเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ แล้วเขาก็จะไป take profit กันบริเวณตรงนี้ หากราคา ตัดกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดซื้ออยู่บริเวณนี้นะครับ จุดขายก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าการเทรดแบบ trend following เราใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อยู่เส้นเหนือศูนย์นะครับ ก็น้อยวันเป็นบวกนะครับ น้อยวันก็คือเป็นภาพตัดขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ต่ำศูนย์ก็จะเป็นภาพของลบนะครับ น้อยวันจะต่ำกว่ามากกว่า อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็เพิ่มเส้น Signal Line เข้ามาแล้วนะครับ Signal Line เนี่ยก็คือมันก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองนะครับ ก็คือพูดง่ายค่าเฉลี่ยของตัวมันเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าค่าเฉลี่ยในตัวมันเองดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นภาพของการที่มันเกิดเทรนด์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นลักษณะว่าเป็นเหมือนนักวิ่งอะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันเหมือนเป็นนักกีฬาที่กำลังจะเข้าแข่งขันวิ่ง อย่างตรงเนี้ยเรายังไม่ได้แข่งขันเนอะเพราะว่าอยู่ในเฟสที่มันค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับ แต่เรามองว่านักกีฬาของเราอ่ะมีแววดีที่จะไปชนะ เขาก็ต้องมีการวิ่งในสถิติที่ดีกว่าของเดิมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาดูมาแล้วว่าสถิติของตัวเองเนี่ยย้อนไป เก้า วันนะครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยสามารถทำลายสถิติตัวเองใน เก้า วันขึ้นมาได้เนาะมันก็จะเป็นภาพของการตัดขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของการที่ว่าโอเค มันมีโอกาสที่จะชนะนะ เวลาไปแข่งขันเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะ เสร็จปุ๊บ แล้วมันก็โอเคดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้ามันไปอยู่ถึงขั้นตัดเหนือศูนย์ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นสัญญาณของการที่ว่าโอเค มันดีขึ้นในระดับที่ไปแข่งแล้วชนะได้จริงๆนะครับ แต่ว่าไปแข่งแล้วบางทีเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปถึงฝันก็ได้นะครับ กว่ามันจะไปถึงฝันเนี่ยอาจจะต้องฝ่าฟันนิดนึงนะครับ มันก็มีลักษณะของการขึ้นแล้วก็ตัดลงนะครับ พอตัดลงเนี่ยบางคนอาจจะไม่ขาย จะไปขายก็ต่อเมื่อตัดลงแล้วอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์ด้วย บางคนเนี่ยจะซื้อก็ต่อเมื่อตัดขึ้นแล้วอยู่เหนือเส้นศูนย์เหมือนกันเนาะ สมมุติว่าถ้าบางคนตัดปุ๊บซื้อเลย ก็อาจจะพิจารณาตรงนี้นะครับ แล้วตัดลงขายเลยก็จะไปพิจารณาตรงนี้นะครับ หรือบางคนใช้ สอง เงื่อนไขนะครับ ตัดขึ้นอยู่เหนือศูนย์ด้วยก็จะไปซื้อตรงนี้นะครับ ตัดลงต่ำศูนย์ด้วยก็จะไปขายตรงนี้นะครับ การใช้หลายๆ condition เนี่ยก็จะมีปัจจัยตรงที่ว่าเราก็ต้องดูในภาพที่มันยาวขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มอีกจุดหนึ่งเข้ามาก็คือตัว histogram นะครับ อันนี้นะครับ histogram ก็คืออะไร histogram ก็คือความห่างระหว่างเส้น MACD กับตัวเส้น signal line นั่นเองนะครับ ถ้า MACD เนี่ยห่างจากเส้น signal line เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นภาพของ histogram ที่ค่อนข้างชันขึ้นเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าตัดขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นสีเขียวนะ แล้วยิ่งห่างขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้เส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วถ้าตัดลงล่ะ ตัดลงก็จะเป็นภาพของ histogram เริ่มเตือนเรานะครับว่า MACD ตัด signal line ลงแล้วนะ กลายเป็นสีแดงแล้วนะ แล้วก็ห่างขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ด้วยก็จะเป็นเทรนด์ของการลงนะครับอ่าแบบนี้ แล้วถ้ามันลงถึงขั้นต่ำศูนย์เนี่ย ก็อาจจะต้องระวังว่ามันเป็นเทรนด์ของการลงแบบจริง ๆ ราคาก็จะลงแบบนี้นะครับ แบบนี้เราสามารถใช้ MACD นะครับ มาสังเกตในการพิจารณาเหล่านี้ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ MACD สามารถใช้ในการดู Divergence ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คือการแปรผันคนละทิศทางกันนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้เนาะบริเวณนี้นะครับ ราคาขึ้นมาเนาะราคาขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ราคาขึ้นนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมตรงบริเวณนี้นะครับ ราคาขึ้นไปทำ high นะครับ แต่โมเมนตัมเนี่ยต่ำลงนะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของ divergence นะครับ ก็จะมีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อตัวลงมาแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่หากราคามันตอบสนองลงมาแล้ว แล้วมันมีการตัดขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็อยู่เหนือเส้นศูนย์ด้วยตรงบริเวณตรงเนี้ย มันก็พร้อมจะเกิดเทรนด์ใหม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะต้องพิจารณากันไปนะครับ แบบนี้เราก็สามารถใช้มาในการดู divergence ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญหลักๆก็คือมันเป็นเครื่องมือของการดูโมเมนตัมดูเทรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเกิดเทรนด์เกิดโมเมนตัมไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิด divergence แล้วราคาจะต้องกลับตัวลงเสมอไปนะครับ มันอาจจะลงตอบสนองตรงนี้นิดนึงแล้วมันขึ้นต่อก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยสรุปได้ว่านะครับ MACD นะครับเหมาะกับการใช้นะครับในการเทรดแบบ trend following นะครับ เราจะใช้ MACD ในการไปใช้ในการสังเกตเทรนด์นะครับ ช่วง sideway นะครับ ราคาตัดไปตัดมาแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับในการใช้ MACD มาในการวิเคราะห์นะครับ การใช้ MACD ในการมอง swing high swing low นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆ บางคนเนี่ยอาจจะมอง swing high swing low ไม่ออกเนะว่าตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ ตรงไหนเราจะเรียก swing high ตรงไหนเราจะเรียก swing low อ่า อย่างตรงเนี้ยเราก็ดูเป็น high หมดเลย ตรงนี้ก็ดูเป็น low หมดเลย แปลว่าอย่างเงี้ยเราต้องขีดทุกขยักเลยไหมเนี่ยว่า high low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  แบบนี้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหน high จริง low จริงนะครับ หรือภาพไหนนะครับ สมมุติว่าเราดู high กับ low บน time frame สี่ ชั่วโมง เราจะใช้ตัวอะไรเป็นตัววัดนะครับ ให้เรามอง MACD แบบนี้เนาะ เราก็จะเข้าใจนะครับแบบนี้ คือง่ายๆนะครับ สมมุติว่า MACD เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่มันมีเส้น curve แบบนี้อยู่เนาะ เส้น curve แบบนี้อยู่นะครับ ถ้า MACD ทำเป็นลักษณะของการ curve เป็นเหมือนลักษณะตัว S นะครับ แบบนี้ครบ หนึ่ง รอบเมื่อไหร่นะครับ ตรงนั้นเราก็จะหา swing high swing low ได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคครับ สมมุติว่าผมดูภาพใน time frame สัก สี่ ชั่วโมงละกันแบบนี้นะครับ เราจะหา swing high swing low อย่างไงนะ อ่า ง่ายที่สุด อย่างเช่นตรงนี้ให้เรามองเป็นลักษณะตัว S การโค้งแบบนี้นะครับ จากราคาที่ตรงบริเวณนี้โค้งบนสุดอยู่ตรงไหนนะครับ โค้งบนสุดอยู่บริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้นะ ก็ mark บริเวณนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็โค้งลง แล้วกลับมาโค้งขึ้น เป็นคล้ายๆตัวสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นว่า โอเค ถ้าราคามันสวิงอยู่ตรงนี้ถึงตรงนี้ อ่ะ เรา mark เลยว่าบริเวณนี้ ถึงบริเวณนี้นะครับ เราก็มาหาว่าตรงไหนตรงบริเวณที่เรา mark ไว้เนี่ย ตรงไหนเป็นจุด high สุด จุด low สุดนะครับ เราก็จะได้แล้ว อ๋อ บริเวณตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นจุด high สุดนี่นา ตรงนี้เป็นจุด low สุดนี่นา นะครับ เราก็จะได้สวิงนะครับ แบบนี้ อ่า เราก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็น swing high ตรงนี้เป็น swing low นะครับ พอเราหา curve ถัดไปแบบนี้เนาะ เราหา curve ถัดไปแบบนี้ เราก็วัดแบบเดิมเหมือนกัน โค้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็โค้งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ mark จุดที่เป็น range ของความกว้างตรงนี้ก็ได้นะครับ บริเวณนี้ แบบนี้จะอยู่ตรงบริเวณนี้ เราก็หาว่าตรงไหนเป็น high สุด ตรงไหนเป็น low สุดนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ว่าตรงนี้เป็น high สุดนะครับ ตรงนี้เป็น low สุด ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น low ตรงนี้เป็น high นะครับ เห็นไหมว่าเราก็จะมองสวิงได้ง่ายขึ้น ถ้าเราทำแบบนี้เนาะ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะ สมมุติตรงนี้มัน curve เล็กนะครับ เราก็ mark curve บริเวณตรงนี้เลยนะ curve ถัดไปจะเป็นตรงนี้ อืม มาถึงตรงนี้ อ่า ถึงบริเวณตรงนี้เลยก็ได้ ตรงบริเวณนี้นะครับ อาจจะเหลื่อมๆบ้าง ทีนี้เราก็เห็นเลยว่าตรงนี้เป็น high นะครับ แบบนี้ อันนี้เป็น low ลงมานิดนึงนะครับ แบบนี้ ตรงนี้เป็น high ขึ้นไปตรงนี้นะครับ แบบนี้ อ่า อย่างตรงนี้ก็จะเป็น curve แบบนี้ชัดเจนนะ แบบนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ range มันก็จะกว้างหน่อย range ก็จะคาบเป็นตรงนี้เลยนะครับ high ไปตรงไหน ตรงบริเวณนี้ ตรงไหนเป็น low ต่ำสุด ตรงนี้เป็นบริเวณ low ต่ำสุด แล้วก็จับจาก high ลงมา low แบบนี้ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เราก็จะสามารถสังเกต swing high swing low ได้จากตัว MACD ด้วยเนาะบริเวณแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จาก MACD ในการมอง swing ได้นะครับ
โอเคครับ ชอบกันไหมครับ คลิปนี้ถ้าชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆเสมอครับ